ต้นตระกูลที่แท้จริงของภณ ณวัสน์เผย ต้นตระกูลที่แท้จริงของภณ ณวัสน์เรียกได้ว่าหล่อมากความสามารถสำหรับเขาคนนี้ ซึ่งก็คือลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของอดีตนางเอกดังแห่งยุค 70 จากภาพยนตร์ดังเรื่องเพื่อนแพง อย่างนางเอกสาวอ้อมชนุชพรที่ได้ให้กำเนิด ภณ ณวัสน์ ผู้พันธัชศรีพระเอกลูกคลื่นใหม่ หุ่นชวนมองของทางช่อง 3 คำสารภาพกับเรื่องรักเก่าที่ผ่านไป รักใหม่จะเกิดขึ้นตามกระแสจิ้นพล เกริ่นก่อนเริ่มว่าเขาโสดมานานถึง 5 ปี ซึ่งเป็นช่วงที่เพิ่งเริ่มเข้าวงการบันเทิงใหม่ๆ เหตุผลที่ต้องเลิกกันไป เพราะตัวเขานั้นทำงานหนัก ทั้งเรียนในระดับมหาวิทยาลัย เตรียมตัวงานในวงการบันเทิง ฟิตหุ่นเข้าฟิตเนส จึงกลายเป็นว่าไม่มีเวลาให้กับฝ่ายหญิง จนเป็นเหตุให้ต้องลดสถานะกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คนก็อาจจะบอกว่าอ้างเวลาอีกแล้ว แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเขาเลย เพราะวันๆผมต้องไปฟิตเนสออกกำลังกายกลับมาดูบทละคร ถ่ายละคร ไหนจะทำงานส่งอาจารย์อีก มันดูเวลาน้อยโฟกัสกับมันไม่ได้ด้วย แต่พลกล่าวอย่างมั่นใจว่าเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ ถ้าเขาตัดสินใจจะมีแฟนแล้วเขาจะไม่เจ้าชู้เลย โดยสเปคผู้หญิงที่พลเห็นทีไรหัวใจเต้นแรง นิ่งไปสักพักก่อนยิ้มเอียงอายแล้วตอบว่าเป็นผู้หญิงที่ยิ้มง่าย ยิ้มแล้วโลกสดใส ผมแพ้ผู้หญิงที่ยิ้มแล้วโลกสดใสและผู้หญิงคนนั้นที่มีบุคลิกโตกว่า พอพลได้เล่าถึงผู้หญิงในดวงใจ อยู่ดีๆก็ยอมรับออกมาตรงๆว่า นิชา ณัฐนิชา คือผู้หญิงที่ยิ้มสวยตรงสเปคค่ะ